เนี่ยไข่มดแดงครับฮอดฤดูกาลละ ออกล่าตามฤดูกาลแล้วบ่าวสอนเลยจักหน่อยก็ ไปฮื้อเหาะฮื้อเอาละครับ เทิงไทยเทิงแง่ครับ ทางหนึ่งครับ ไข่อยู่เป็นเป็นไข่ตรงครับเป็นไข่ผักเป็นไข่ตรงบ่ โอ้ไข่ใหญ่อยู่พี่น้อง หมานคือเก่าครับ ไปหากินปลากับมัน ลงทงลงท่าเนี่ยไข่มดแดงกับมันนะครับ ครับ ย่างไปตามป่าเนี่ยละ ไข่ตรงสุปีอยู่ครับอยู่ดอน พอได้อยู่ได้กินอยู่ดอก นี่ก็ขั้นไปขายกันได้ประมาณจากสามร้อยละอยู่ในถุงมาเบิ่งบทสรุปพี่น้อง ไปบ่ฮอดสิบห้านาทียี่สิบนาที อีกสองห้างใหญ่ๆไม่บ่ถึงครับเดี๋ยวสิไป เอามันที่หลังดอก นะครับ บ่ได้อยู่บ่จักห้าร้อยอยู่บ่อยู่นี่ ฝากเป็นกำลังใจให้เด้อครับช่องบ่าวสรท่าไร่ครับฝากกดไลค์กดแชร์ให้นำนะ